สุดๆ แต่ที่มาแรงแซงโค้งก็เห็นจะเป็นฉากรักกุ๊กกิ๊กของหนุ่มโออนุชิตและหนุ่มฟลุกเดอะสตาร์ที่ทั้งคู่สามารถถ่ายทอดออกมาได้เนียนซะจนแฟนละครชื่นชมกันเป็นทิวแถว และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแฟนละครก็ต้องกรี๊ดแทบสลบอีกครั้ง กับฉากอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้พีและก้องได้มีโอกาสใกล้ชิดสนิทแนบ จนคนดูต้องแอบยิ้มตามไปด้วยแหม่อยากจะรู้จริง ๆ เลยใช่ไหมล่ะคะ ว่าตอนที่ทำการแสดงอยู่เนี่ยทั้งคู่เขาคิดอะไรกันอยู่นะ
เอาจริงๆไม่ได้ตื่นเต้นกับบทนี้ หมายถึงว่าโดยโดยเฉพาะบทเกย์อะไรเงี้ยครับไม่ไม่ได้มีปัญหาว่าโอ๊ยตื่นเต้นจะรับหรือไม่รับดีอะไรเงี้ยคืออย่างแรกเลยที่ตื่นเต้นคือแบบโอ๊ยพี่บอยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่บอยอะไรประมาณเนี้ยครับ
เอียปึ้ง เอียตรงนี้ปุ๊บ คุณทำบ้าอะไรอ่ะเป็นไรหรือเปล่ามันจะประมาณนี้เลยคุณทำบ้าอะไรอ่ะ เป็นไรหรือเปล่า
พอหลังจากนั้นปุ๊บค่อยตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าอ่าจะบอกแม่ยังไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ พอดีอยู่ต่างประเทศด้วยครับก็ไม่ได้ยังไม่ได้บอกแต่ว่าบอกพ่อไปแล้วครับพ่อหัวเราะครับ บอก <laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ให้มันควรรู้รู้กว่านี้รู้กว่านี้แต่เอา make sure กว่านี้เกิดอะไรขึ้นไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วเขาก็ไม่เขาก็ไม่ตอบไงเขาไม่ตอบก็เลยวิ่งไป พอพอตอนจะออกปุ๊บสีหน้ารังเกียจมากเลย <laughs> มันต้องรู้สึกดีสิวะ
ตอนแรกก็เครียดครับเพราะว่าเป็นทีมงานที่แบบฟูยังไม่เคยเจอเลยนะครับรวมถึงพี่โอนี่ก็คือแบบว่าเราก็เคยติดตามติดตามผลงานมาตั้งแต่ตอนที่พี่โอเล่นหนังอะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะต้องมาเล่นกับพี่โอเป็นคู่กันแล้วก็ที่สำคัญคือมัน <laughs> มันยิ่งกว่าเป็นคู่กันคือมันจะต้องมีซีนที่ เหมือนกุ๊กกิ๊กเนี่ยครับเหมือนเข้าพระเข้านางกันอะไรเงี้ยมันก็ <laughs> ก็ เขินๆนะครับ
และอีกหนึ่งฉากที่ทำเอาหนุ่มฟลุกออกอาการเขินสุดๆ ก็คือฉากนี้กับอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้พีและก้องได้มีโอกาสใกล้ชิดสนิทแนบ จนคนดูต้องแอบยิ้มตามไปด้วย เอ๊ะว่าแต่ว่าตอนทำการแสดงเนี่ย ทั้งคู่เขาจะคิดอะไรกันอยู่นะ
มันมีมันมีเขินบ้างครับเขินแล้วก็บางทีเราไปคิดเยอะไปด้วยว่าแบบจะทำยังไงไม่ให้มันออกมาดูเยอะไปอะไรเงี้ยครับแต่ก็พอได้ฟังจากพี่บอยบอกว่า ก็ให้คิดเหมือนว่าเราชอบผู้หญิงคนหนึ่งก็เหมือนเราผู้ชายรักผู้หญิงอะไรเงี้ยมันก็จะออกมาเป็นธรรมชาติ
ทั้งที่ฉันจริงใจ และเธอก็จริงจัง แต่เรานั้นไม่อาจพูดให้ใครฟัง ได้เพียงเงียบไว้
ความรักนะครับเป็นสิ่งสวยงามนะครับไม่ว่าความรักในรูปแบบไหนผมมีความเชื่อส่วนตัวว่าความรักมันเป็นสิ่งที่ สร้างโลกแล้วก็ เป็นแรงผลักดันทุกๆสิ่งทุกๆอย่างใครที่คิดว่าความรักในรูปแบบนี้มันเป็นความรักที่แบบใช่มันผิดไปหรือมันผิดธรรมชาติหรืออะไรก็ตามซึ่งจริงๆแล้ว อะไรคือถูกธรรมชาติเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าความรักก็คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาเพราะฉะนั้นคนไหนมีความรักก็คือ ก็คือเป็นคนที่ธรรมชาติสร้างมา
ตามไปเอาใจช่วยลุ้นความรู้สึกดีๆ ที่ทั้งคู่มีให้กันในละครเรื่องพรุ่งนี้ก็รักเธอได้ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้า